กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel บอสเสียงก่อน โอเค วันนี้ก็ผลึกคุ้นๆของ Master สามร้อย หรือ Level เจ็ดร้อย ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมผนึกคุ้นๆเปิดเราก็ต้องจัดใส่สุดใส่เต็ม เดี๋ยวผมต้องเอากาเลตออกมาที่ตัวไว้น่าจะไม่พอ แปดพัน นะ มันน่าจะใช้อยู่หมื่นกว่า เดี๋ยวออกมาสักหมื่นนึงก่อนโอเค อ่าผนึกคุ้นๆเปิด เปิดพร้อมกับสนามประลองธรรมดาหรือ World Server ฤดูกาลที่สามนะครับ เหมือนเดิม เราซื้อสิทธิ์ไว้รอเลย อันนี้อาจจะลงแบบคละคละกันนะครับ เดี๋ยวลงผนึกคุ้นๆก่อนสักตาหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปลงสนามประลองหรือ World Server อีกสักหน่อยหนึ่ง โอเค ไปผนึกคุ้นๆนี่ผมแนะนำให้ลงนะครับ ลงแบบใส่สุดใส่เต็มอย่าคลักอะไรไว้เลย ผมมีนี่ไอ้นี่อยู่อยากใช้อยู่ไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่า หลังใช้งาน อี เอ็กซ์ พี พื้นฐาน จากการล่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการดรอปอัญมณีกาเลตเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์สามารถสะท้อนได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี อืม มันไม่ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ในผนึกคุ้นๆหรือมันใช้ได้แค่แดนแดนปีศาจถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เฮ้ย เราลอง ลองไหม มีเยอะ ลองสักอัน อืม คิดว่ามันไม่ตี อืม ใช้ไปขวด อยู่ได้ชั่วโมง อยู่ได้หนึ่งชั่วโมง เปิดไป เฮ้ย น้ำยานี่ก็จะหมด มาซื้อกัน ห้าร้อย อีเวนต์ โอเค ผนึกคุ้นๆนี่มันลงน่าจะอยู่ประมาณห้านาทีนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมกาเลตไปด้วย เพราะว่ามันได้ไอ้พวกนี้มาแล้ว หินศักยภาพ หินศักยภาพมันสามารถเอามาอัพได้ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ไอ้ของคลาสอื่นยังไม่เต็มเลยนะ มาใหม่อีกแล้ว งั้นเดี๋ยวเอาของคลาสหกเนี่ยขึ้นเลเวลหนึ่งให้หมด พอขึ้นเลเวลหนึ่งหมด เดี๋ยวไอ้พวกเศษที่เหลือ เดี๋ยวจะมาอัพของชุดคลาสสี่ให้มันเป็น max ค่อยๆไล่ step ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อย แต่อย่างน้อยชุดของคลาสหกน่ะต้องขึ้นเลเวลหนึ่งไม่ก็เลเวลสอง ยังไงต้องเอาขึ้นไว้ก่อน แต่ต้องเก็บไว้ อาจจะเก็บไว้สะสมไว้ทีเดียวเลย วันสุดท้ายค่อยอัพ เพราะเราต้องไปหาชิ้นส่วนหรือหาอุปกรณ์มาด้วยในการอัพนะครับ อุปกรณ์ในคลังตอนนี้ไม่มีเลย มีอยู่แค่สามชิ้น มีอยู่สามชิ้นก็อัพไม่ได้ เพราะว่ามันใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร มันใช้ไหมเนี่ย อัญเชิญเนี่ย อัญเชิญใช้นะครับ แนะนำให้ใช้กาเลตมีเท่าไหร่ก็ยังไงมันต้องใช้อะ ถ้าไม่ใช้มันไม่คุ้ม ไหนจะเสียหินศักยภาพ เสียเลเวล เสียอะไรไปด้วย มันเสียหลายอย่างไง แนะนำให้ใช้ดีกว่า ได้ไหม เหลือกี่สองนาที สองนาที ได้มากี่เวลแล้วเนี่ย ได้มาสองเวล ก็น่าจะใกล้ของเก่าน่าจะใกล้อัพ เพราะว่าเบ็ดเสร็จต่อวันมันน่าจะได้อยู่ราวๆห้าถึงหกเวลนะ ห้าถึงหกเวลผนึกคุณๆแล้วก็ถ้ารวมเราลงดินแดนรวมทำ quest ก็น่าจะตกอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดถึงแปดเวลต่อวัน แนะนำให้ลงเลยเพราะว่ามันระยะเวลาประมาณ หกวัน นะ กี่วันวะ เราต้องออกไปดูผมก็จำไม่ได้ลงมาตั้งหลายผลึกแล้ว ยังจำไม่ได้เลยว่ามันใช้เวลากี่วัน แต่มันหลายวันอยู่อะ สามสี่ วันอะ ช่วงนี้ก็เปิดหัวผนึกคุณๆแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคือ จบวันสุดท้ายของผนึกคุณๆเลย โอ้โห มีคนตีเราดู อันดงอันดับ ชนะชนะแพ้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 ชนะแพ้ ไล่ๆกันไป เดี๋ยวค่อยลง รอจบผนึกก่อน เดี๋ยวไปลงกันสัก สามสี่ตา เปิดหัวซะหน่อย เปิดหัวซะหน่อย นาทีครึ่ง ตอนนี้ได้มายี่สิบเปอร์ น่าจะได้อยู่มันห้าเวลมั้ง คร่าวๆนะ ขั้นต่ำอย่างน้อยได้แน่นอนห้าเวล ถ้าใส่สุดใส่เต็มมานะ กาเลตใช้ก็ไปคำนวณกันเอา อัญเชิญก็น่าจะอยู่ สามพัน ซื้อสิทธิ์ก็ สองพันห้า ใช่ไหม สองพันห้า สองอัน หกพัน ไปห้าพัน ก็ราวๆหมื่น หมื่นกว่า มันไม่เท่าไหร่หรอกหมื่นกว่ากาเลตแต่มันหาได้อยู่แล้ว เตรียมไว้อะ ถ้าเตรียมไว้นะ ถ้าไม่เตรียมไว้ก็เจริญพรและญาติโยมอะ โอเคลูก อีกห้าสิบวิ จะได้อีกสักกี่เปอร์ อีกห้าสิบวิ อัญเชิญไม่ได้แล้ว อัญเชิญได้ไหม ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ละ มันไม่มีตัวทองทองเหมือนเมื่อ เมื่อก่อนเลยเนาะ เมื่อก่อนมันจะมี monster ที่เป็นตัวทองทองมันเดินออกมาเต็มเลย อันนี้มันหนึ่งคนคุ้นเวลเจ็ดร้อยนี่ไม่มีเลยออกมาเลย ตรงตัวทองทองมีแต่ตัวใหญ่ ไอ้ตัวลูกกระจิบก็มีงู ไอ้งูกับไอ้ ไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีไว้มีไว้มีมา ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีมาเนี่ย เนี่ยต้องการคือไอ้ตัวตัวทองทองอะ ไอ้ตัวทองทองนี่ดีมากเลยนะเนี่ย ของมันดีไอ้ตัวเนี้ย มันต้องมีอะ เตไปเด้ เตไปเด้ สี่วิ สี่วิจบ จบเดี๋ยวไป พี วี พี กันอีกสักตาสองตา โอเค เดี๋ยวที่เหลือผมค่อยมาลงต่อ เพราะผมซื้อสิทธิ์ไปแล้วยังไงผมต้องมาลง ไป จับคู่ฤดูกาลที่สาม โอ้โห สามสิบสามล้าน จี๊ดจี๊ดทั้งนั้น ไป กดแชร์ติด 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 โดดออกมา สวย ช่วงที่มันปิด World Server ไปที่จะจบซีซั่นสองนี่แบบ เซ็งเลยแบบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอะ มิวไม่มีอะไรเลยอะ พอมี World Server มานี่ค่อยยังชั่ว อาทิตย์หนึ่งนี่มีให้เล่นหลายตาอยู่ มันอยู่ มันอยู่ โอ้โห เอว เอวหกสิบสองล้าน เพื่อนๆ เอวหกสิบสองล้าน ไปมอบเลยได้ไหม พลังห่างไปเกือบเท่า เกือบเท่าตัว พลังห่างกันเกือบเท่าตัว แต่เราสู้ตาย เราสู้ตาย โอ้โอ้ เลือดมันเหลือศูนย์แล้วมันเด้งกลับมา <laughs> เลือดเขาเหลือศูนย์อยู่แล้วนะ มันเด้งกลับมาเกือบเต็มหลอด เต็มหลอดเลยมั้ง แล้วเราก็ตายตามที่เห็นเลย อือหือ อือหือ แค่พลังสูสีกันยังแพ้นี่ หกสิบสองล้านเหลืออะไร แต่ยังไงเราต้องใส่สุดใส่เต็มให้ขึ้น อันดับสูงสุดของ World Server ให้ได้นั่นคือ Challenger ยี่สิบ ล้านค่อยชั่วหน่อย จบตอนนี้น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวที่เหลือผมไปลงเอง ลงแบบคร่าวๆวันนี้สนุกสนุก ทำหลายอย่างหน่อย แต่อย่าลืมนะ ผนึกคุ้นๆ แนะนำให้ลงให้ใส่สุดใส่เต็มสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ไอ้ World Server นี่ถ้าใครไม่มีเพชรก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเติมก็ได้ เพราะว่าสิทธิ์ถ้าซื้อต่อครั้งมันก็ตกอยู่ราวหกสิบเพชรก็น่าจะคร่าวๆประมาณสามสิบกว่าบาท ซื้อเพิ่มให้มันมีสิทธิ์ในการตีเป็นสิบครั้งนะ ซื้อจากหกมาเป็นสิบก็เพิ่มมาสี่สิบ แต่ก็แล้วแต่ความจำเป็นของเพื่อนๆว่าถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องซื้อไหมมันมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายหรอกก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็ได้ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ถ้าผมพูดและผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ